ครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง Master of Gu ตอนที่ เจ็ดสิบหก ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปล แปลยันหว่างกันด้วยนะครับ เขาจะได้แปลกันมาให้เราดูกันเร็วๆนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ Read Manga เอฟ บี นะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ นายทำผลงานได้น่าประทับใจนะ น้องเล็กฟางหยวน แต่นายเพิ่งจบการศึกษามา งั้นฉันจะแนะนำอะไรให้ฟังก็แล้วกัน ประการแรกภารกิจของตระกูลผู้เชี่ยวชาญกู่จะต้องรับภารกิจอย่างน้อยหนึ่งกิจต่อเดือน แต่ยิ่งนายทำได้มากเท่าไหร่นายก็จะได้รับการประเมินที่ดีมากขึ้นเท่านั้น ภารกิจจะถูกแจกจ่ายโดยห้องโถง ภารกิจฝ่ายในหรือไม่ก็ฝ่ายนอก แต่ผู้เชี่ยวชาญกู่จะรับภารกิจได้ครั้งละหนึ่งภารกิจเท่านั้น ประการที่สาม ภายใต้เงื่อนไขพิเศษผู้เชี่ยวชาญกู่อาจจะยอมแพ้ในระหว่างทำภารกิจ ถ้าเป็นแบบนั้นนายจะถูกตัดคะแนนประเมินผล ผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับหนึ่งจะขอยอมแพ้และทิ้งภารกิจได้ ผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับสองเท่านั้นถึงจะทำได้ แต่พวกเขาจะสามารถ ขอทั้งภารกิจได้หนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้น เอาละ พวกเราไปทำภารกิจเก็บรวบรวมน้ำแข็งหมักสำเร็จแล้ว ภารกิจต่อไปคือการล่ากวางป่า มันไม่ค่อยเป็นอันตรายนักจึงเหมาะสมกับการฝึกของนายทีเดียว ขอบคุณสำหรับความห่วงใยครับท่านหัวหน้า น้องเล็กฟางหยวน นายสมควรที่จะต้องขอบคุณท่านหัวหน้าจริงๆ ภารกิจเช่นนี้เป็นภารกิจไม่ยาก จึงได้รับรางวัลน้อย แต่ถึงกระนั้นท่านหัวหน้าก็รับมันมา แสดงว่าท่านหัวหน้าห่วงใยนายเป็นอย่างมาก ใช่ใช่ ถูกต้องแล้วละ ทำไมน้องเล็กฟางหยวนไม่เลี้ยงอาหารขอบคุณท่านหัวหน้าสักมื้อล่ะ น้องเล็กฟางหยวน นายเพิ่งจะจบการศึกษามาการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้านายไม่รู้เริ่มยังไงก็เลี้ยงอาหารเราก็พอแล้ว อย่าไปกดดันเขามากเลย เขาเพิ่งจะออกจากสำนักมาได้ไม่นาน เขาคงมีหินวิญญาณอยู่ไม่มากหรอก ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูดนะ แต่ฉันมีบางอย่างอื่นที่จะต้องทำเพราะงั้นขอตัวละคนไร้ประโยชน์พวกนี้ไม่สำคัญเลยแม้แต่น้อย พวกเขาไม่มีค่าพอให้ฉันไปสนใจหรอกนะ เฮ้ มันหมายความว่ายังไงกัน เขาไม่ได้ยินที่พวกเราพูดเหรอ เขาไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเราพยายามจะสื่องั้นเหรอ เฮ้ เอาหน่าฟางหยวนจะรีบไปไหนกันเล่า นายกำลังหาบ้านเช่าอยู่ใช่ไหมล่ะ ให้พวกเราไปด้วยสิ ฉันน่ะพอรู้จักคุ้น เคยกับเจ้าของบ้านเช่าอยู่บ้างนะ ฉันต้องเช่าบ้านจริงๆนั่นแหละ จะอยู่ในสำนักต่อไปก็ไม่ได้แล้ว ท่านมีคำแนะนำงั้นเหรอ บ้านของฉันราคา สิบห้าหินวิญญาณ ไม่มีราคาอื่นอีกแล้ว หืม ต้องการเช่าบ้านของฉันด้วยหินวิญญาณแปดก้อนเนี่ยนะ ฝันไปเถอะ นายต้อง วางมัดจำยี่สิบ ห้าส่วน ที่ไหนก็ทำเช่นนี้ทั้งนั้นแหละ นายน้อยฟางหยวนในที่สุด ฉันก็เจอท่านลุงและป้าของฉัน เตรียมงานเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านไว้แล้ว พวกเขาให้ฉันมาเชิญท่านน่ะ ฟางหยวน ฉันคิดว่านายควรจะอยู่บ้านลุงของนายไปก่อนนะ การเช่าบ้านมันสิ้นเปลือง หินวิญญาณมากเลยทีเดียว พี่เลี้ยงเซิน มาได้ถูกเวลาเกินกว่า ที่จะเป็นเรื่องบังเอิญอย่างที่ฉันคาดเอาไว้ เจียวซ่านคือ นกต่อที่ลุงกับป้าสร้างขึ้นมาเพื่อผูกมัดตัวฉัน ฉันก็อยากจะพูดดีๆ ให้เขาใจเย็นลงแล้วก็ก็เข้ามาอยู่ในบ้านเราอยู่หรอกนะ แต่เขากลับปฏิเสธคำขอไม่แม้แต่เจรจาต่อรองหรือเข้ามาในบ้านด้วยซ้ำ เดี๋ยวเขาก็จะอายุครบ สิบหก ปีแล้ว ถ้าเขาต้องการมรดกคืน แล้วเราจะทำยังไงกันดี การที่จะได้สินทรัพย์ใดๆไป ฟางหยวนจะต้องมีคุณสมบัติคู่ควรกับมัน อะไรวะ โถงภารกิจภายในจะให้การ กิจแก่เขาเพื่อทดสอบว่าเขามีคุณสมบัติพอ ยังไงก็ตามภารกิจที่ห้องโถงภารกิจภายใน มอบให้นั้นเป็นการสุ่ม เป็นภารกิจสุ่ม ถ้าฟางหยวนอยากจะผ่านมันไปให้ได้ เขาก็ต้อง พึ่งพาคนในกลุ่ม คุณนี่ฉลาดจริงๆนะคะ คุณเลยจ้าง เจียวซ่าน เพราะรู้ว่าฟางหยวนไม่มีทางทำภารกิจสำเร็จได้ เพราะ เจียงซ่านเป็นคนของเราสินะคะ ฮ่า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  เฮ้อ ต่อให้เจียวซ่าน เขา เอาเขาเข้ากลุ่มไม่สำเร็จ ฉันก็ไปทางอื่นที่จะจัดการกับเขา บางทีการยื่นเรื่องของการทำภารกิจมรดกอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาก็ได้ หิมะหยุดแล้วสินะ ฉันเชื่อว่าเจียวซ่านจะรีบ รับภารกิจใหม่มาอีกอย่างแน่นอน ในฐานะหัวหน้าเขาจะรับภารกิจมาอยู่เสมอ ด้วยความที่เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่สามารถรับภารกิจได้เกินหนึ่งภารกิจ ฉันจึงไม่มีโอกาส รับภารกิจมรดกเลยดูจากที่เขารีบรับภารกิจ ล่วงอะไรวะ ภารกิจล่ากวางป่ามาก็รู้แล้ว หืม นี่มันบ้านที่ฉันเช่าเมื่อชาติก่อนนี่ ย้อนไปตอนที่ฉันถูกไล่ออกมาจากบ้านของลุงกับป้า ฉันมีหินวิญญาณแค่สิบห้าก้อนฉันจะต้องนอนอยู่ข้างถนนเป็นอาทิตย์จนกระทั่งมาเจอที่นี่ ฉันไม่รู้เลยว่าจะมีกับดักของพวกเขาซ่อนอยู่ที่ไหนอีกบ้างแต่ความทรงจำเมื่อชาติก่อน ฉันรู้ว่าอย่างน้อยที่นี่ก็ปลอดภัย ชึงพระเอกได้ทำการบ่มเพาะพลังนะครับ ในการที่จะก้าวข้ามขั้นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญกูขั้นสอง จากระดับสูงสุดนั้นฉันจะต้องทำลายกำแพงคริสตัลนี่ให้ได้ ฉันใช้พลังภายในทั้งหมดที่มีไปแล้วก็จริงแต่ฉันก็ยังไม่สามารถทำลายกำแพงนั้นได้เมื่อพยายามทำให้มันแตก รอยร้าวนั่นก็สา ก็สมานกลับเหมือนเดิม เพื่อที่จะทำลายมันและก้าวเข้าสู่ผู้เชี่ยวชาญกูระดับสองอย่างน้อยจะต้องมีพลังภายในสีเขียวเข้มอยู่ ห้าสิบห้า ส่วนแต่ด้วยความที่ฉันเป็นผู้มีความสามารถระดับสามฉันเลยมีแค่สี่สิบสี่ส่วนเท่านั้น การข้ามขั้นล้มเหลวสินะ ไม่เรื่องใดจะเป็นไปตามที่วางแผนซะทุกอย่างนี่นะ ลมนี่หนาวเหมือนกันแฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมจากบทที่ เก้าสิบ การที่ฟางหยวนจะรับมรดกได้นั้นเขาจะต้องปฏิบัติภารกิจ มรดกให้สำเร็จก่อนฟางหยวนจะอายุครบสิบหกปีแล้วพ่อแม่ของเขาตายน้องชายมีพ่อแม่ใหม่เพราะงั้นมรดกจะตกเป็นของเขาหมดเลยแต่ทว่าในตระกูลใหญ่ตั้งกฎไว้ไม่ให้คนเห็นแก่ตัวและมีการแข่งขันกันดังนี้ผู้เชี่ยวชาญกูจะรับภารกิจได้ครั้งละหนึ่งภารกิจเท่านั้น เจียวซ่านเป็นคนของลุงกับป้าฟางหยวน เขาจึงรีบรับภารกิจล่วงหน้ามาทันทีเพื่อไม่ให้ฟางหยวนมีช่องว่างเว้นจากการทำภารกิจไปรับภารกิจมรดกเลย ตอนที่เจ็ดสิบเจ็ด อย่ารีบร้อนไปนักเลยรออีกสักหน่อยเถอะไม่แปลกหรอกที่พวกสมาชิกใหม่จะมาสายนะแปลกๆนะที่เมื่อคืนเราตกลงกันว่าจะมาเจอกันที่นี่เวลานี้นี่แต่นี่มันชั่วโมงหนึ่งแล้วนะทำไมฟางหยวนยังไม่มาอีก การที่ให้ท่านหัวหน้าเป็นคน และคนอื่นรอเนี่ยมันเห็นแก่ตัวเกินไปแล้ว ฟางหยวนคงไม่รู้ แผนเราหรอกใช่ไหม เขาคงจะไม่ออกจากทีมไปหรอกนะ พวกนายประเมินเขาสูงเกินไป เขาเพิ่งจบการศึกษาเขายังเป็นเด็กอยู่เลย ไปค้นหาให้ทั่ว ภูเขานี้มันใหญ่ก็จริง แต่มันมีไม่กี่ที่หรอกที่เราจะให้เขาก้าวเข้าไปเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสองไม่ได้ ชุง ฉันไม่มีหินวิญญาณเหลืออีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันคงต้องได้แค่สองเดือนเท่านั้น ทนได้แค่สองเดือนเท่านั้นนั่นแหละ ฉันจะต้องเอามรดกของตระกูลกลับมาให้ได้ แต่อย่างแรกฉันจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสองให้ได้ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องใช้วิธีสิ้นคิดอย่างการใช้หินวิญญาณบังคับให้ข้ามขั้น ฉันมีพลังภายในอยู่แค่สิบสี่ส่วน เพื่อจะทำลายกำแพงคริสตัลนี้ ถ้าฉันดูดซับพลังจากหินวิญญาณและโจมตีกำแพงนั่นโดยตรง อย่างมาก สี่ถึงห้า วันฉันจะสามารถทำลายกำแพงนี้ได้ ทั้งวันแล้วนะ ยังหาเขาไม่เจออีกหรือไง เด็กนั่นไม่ใช่ ไม่ได้เช่าบ้านที่เราแนะนำให้ซะด้วย พวกเราเลยไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน พวกเราเจอเขาแล้วฟางหยวน เช่าห้องชั้นสูง อยู่ที่อาคารไม้ไผ่เก่าๆ มันจะต้องเป็นของเขาแน่ๆเลย เฮ้อ ฉันคิดไว้อยู่แล้วล่ะ ว่าเขาต้องซ่อนตัวเพื่อพยายามทะลุขั้นเพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสอง ไปกันเถอะ ไปหาเขากัน เขายังใหม่อยู่เพราะงั้นเราต้องดูแลเขาหน่อย น้องเล็กฟางหยวนนายอยู่ที่นี่หรือเปล่า น้องเล็กฟางหยวน ภารกิจจะก้าวเข้าระดับสองมันไม่ง่ายเลยนะ ได้ยินไหมสรุปไปแล้วเรื่องไงกัน ของจริง พังประตูเข้าไปเลย ครับ <coughs> ตึง เป็นไปได้ยังไงกัน เขาอยู่ที่ไหนเนี่ย เจ้าเด็กนี่มันขี้เหนียวจริงๆ เขาจ่ายเงินจำนวนเต็มทั้งเดือน เมื่อวานนี้แต่กลับย้ายของ เข้ามาเต็มไปหมด เขาคงอยากจะสันโดษ งั้นเรามาดักรอเขาที่นี่กันเถอะ กำแพงคริสตัลสีขาวเริ่มจะมีรอยร้าวแล้ว <coughs> เมื่อถึงตอนที่พลังภายในเหลืออยู่เพียงแค่สิบส่วน สิบสามส่วน กำแพงนั้นก็จะถึงขีดจำกัด ฉันทำสำเร็จฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสองแล้ว ฉันบ่มเพาะอยู่สี่วันโดยไม่หยุดเลย มันมากเกินไปฉันแทบจะตายอยู่แล้ว การบ่มเพาะของฉันมันเป็นไปได้ด้วยดี ดูเหมือนว่ากับดักที่ฉันทำไว้ที่บ้านเช่าหลังนั้น จะได้ผลไม่เสียแรงที่จ่ายเงินไป ออกมาสักทีนะฟู่ ฉัน กลับจะพังห้องเข้าไปอยู่แล้ว ถ้าอีกสองสามวันนายยังไม่ออกมาอีกนะ รุ่นพี่เจียงเหอ ฉันคิดว่านายน่าจะเข้าเข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสองแล้ว ก็เลยมาหา ฟางหยวน นายควรจะระวังตัวไว้หน่อยนะ ฝูงหมาป่ามันเริ่มออกอาละวาดแล้ว ฉันว่าอย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเพิ่งออกไปไหนดีกว่า อยู่ที่นี่อีกสักคืนเป็นไง ฉันโชคดีอยู่แล้ว วันนี้ฉันวางแผนจะกลับหมู่บ้าน ยังไงฉันก็ต้องกลับ วิ่งเร็วเข้าอย่ามองไปข้างหลัง ตึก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  พวกพ้องของเราที่สู้อยู่กำลังรอกำลังสนับสนุนจากเราอยู่นะ ฟางหยวนทำไมนายมาอยู่ที่นี่ล่ะ นายไม่รู้หรือว่ามีฝูงสัตว์ป่าอยู่ใกล้หมู่บ้านนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากการคำนวณของฉันฝูงหมาป่าที่จะ มาน่าจะ มากินในมากันในปีหน้า อย่างไรก็ตามฝูงสัตว์เล็กๆ พวกนี้ก็เป็นหนึ่งในฝูงของมัน เหมือนกันฝูงหมาป่าจะเติบโตขึ้นแล้วก็เข้มแข็ง แข็งแกร่งขึ้น เพราะแบบนั้นทำให้สัตว์ที่อาศัยอยู่รอบๆ รอบๆอะไรวะ รอบๆ ช่วงชิงที่อยู่อาศัยกันไปหมด ทุกที่มันอันตรายไปหมดแล้วละ ฝูงสัตว์ป่าที่โจมตีตอนกลางคืนมันอันตรายกว่าพวกสัตว์ป่าหากินกลางวันอยู่แล้วล่ะนะ นายเป็นแค่ผู้เชี่ยวชาญกูระดับหนึ่ง ไม่เหมือนผู้เชี่ยวชาญกูระดับสองแบบฉัน นายควรจะระวังหน่อยนะ ฮิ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  งั้นฉันจะไปกับนายจนถึง แถบหน้าละกัน จากนั้นฉันจะกลับเข้ากลุ่มตัวเอง อะไรนะ เชอะใครบอกว่าจะพานายไปด้วยเล่า ตามกฎของตระกูลผู้เชี่ยวชาญกูที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังต้องเข้าร่วมกับกลุ่มที่อยู่ท้ายที่สุดเพื่อทำภารกิจต่อไป ซีเซิง นายไม่รู้เรื่องนี้หรือยังไง ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำ หรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่มีตอนอัปเดตมา ผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ และก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ